ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัย แข็งแรง สมบูรณ์ และทรงเป็นร่มโพล่มไทรของเหล่าประสบนิกรชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรพล วานิชเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาด และพสกนิกรชาวจังหวัดกำแพงเพชร